อ่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่ะมาดูเรื่องความเข้มข้นของ กรดอ่อนเบสอ่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวทบทวนเรื่องเก่าก่อนนะคะ กรดแก่เบสแก่แตกตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์คะอ่ะสมมุติครูเอาตัวนี้ โซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่นะคะ เอามาลงมาละลายในน้ำนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะแตกตัวเป็น Na บวกกับ โอ เอช ลบนะคะ ซึ่งจะแตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แตกตัวได้หมดเลย ก็คือถ้าสมมุติเขียนเป็นกราฟใช่ไหมอ่ะ NaOH ก่อนแตกตัวจะเป็นกราฟสูงเท่านี้ พอหลังการแตกตัว เขาก็จะแตกตัวให้ Na บวกกับ โอ เอช ลบนะคะ ซึ่งแตกตัวได้หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสูงของ ขอโทษ ขอโทษ ความสูงของกราฟก็จะเท่ากับความสูงของกราฟเริ่มต้น เห็นไหมคะ ความสูงก็คือการแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเบสแก่ ต่อไปถ้าดูกรดแก่บ้าง กรดแก่ อันนี้ เอช ซี แอล กรดไฮโดรคลอริกใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเรามาละลายน้ำ เอช ซี แอล มันก็จะแตกตัวได้เป็น H บวกกับ ซี แอล ลบใช่ไหมคะ แตกตัวได้หมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าสมมุติเราใส่คลอรีนไป เอ่อ ไฮโดรคลอริกไป หนึ่งร้อยกรัม มันก็จะแตกตัวได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม อ่ะ เหมือนกัน กราฟก็จะเหมือนกัน ถ้าสมมุติความสูงของความเข้มข้น เอช ซี แอล เท่านี้ พอมันแตกตัว มันก็จะได้ความเข้มข้นเท่าเดิมนะคะ ความเข้มข้นของไอออนนะ เท่าเดิม อ่ะ แตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนสมการการแตกตัวของกรดแก่หรือเบสแก่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เอช ซี แอล ก็จะแตกตัวได้เป็น H บวกบวก ซี แอล ลบนะคะ เอ คิว เอ คิว เอ คิว นะคะ จะเป็นลูกศรทางเดียวนะคะ ทางเดียวนะ จำไว้นะคะ กรดแก่เบสแก่ เวลาเขียนสมการจะได้ลูกศรทางเดียว อันนี้เหมือนกัน NaOH ก็จะแตกตัวได้เป็น Na บวกบวก โอ เอช ลบ อ่ะ เป็นลูกศรทางเดียวเหมือนกัน มีออกข้อสอบนะคะ แต่ว่าครูจะให้สมการมาหลายๆอย่าง ให้เราดูเองว่าลูกศรเป็นลูกศรทางเดียว ลูกศรสองทางหรือยังไง อ่ะ ต่อไป มาดู การแตกตัวของ กรดอ่อน เบสอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวดูกรดก่อน อ่ะกรดอ่อน อันนี้คือสารอะไรคะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช กรด แอซิติก หรือกรดอะไรคะ น้ำส้มสายชู อ่ะ ถ้าสมมติมีน้ำส้มสายชู อยู่จำนวนหนึ่ง ใส่ลงไปในน้ำ นะคะ ส่วนหนึ่ง มันจะไม่แตกตัว มันก็ยังอยู่สภาพเดิม ส่วนหนึ่ง มันจะแตกตัวได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบกับ H บวก นะคะ เห็นไหม แตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่นะคะ มันจะแตกตัวได้บางส่วน ส่วนเปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็ขึ้นอยู่กับสารแต่ละตัวว่า มันสามารถแตกตัวได้ เท่าไหร่ยังไงนะคะ ถ้าสมมติครูเขียน อ่า เขียนลักษณะเป็นแผนภูมิแบบนี้ อันนี้ ซี เอช สาม ซี โอ เอช ก่อนการแตกตัวนะคะ ก่อนการแตกตัวได้ความสูงเท่านี้ หลังการแตกตัวมันจะเป็นยังไงนะคะ อ่า จะเห็นว่าบางส่วนแตกตัวให้ตัวนี้ นะคะ บางส่วนยังเหลือเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ความสูง ความสูงจะไม่เหมือนกรดแก่เบสแก่แล้ว นะคะ จะมีส่วนหนึ่ง ที่ยังคงเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะคะ กับส่วนหนึ่ง ที่แตกตัวได้ R ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบกับ H บวก จริงๆ ตรงนี้ครูควรใช้สีม่วง จะได้เหมือนตัวนี้นะคะ อ่ะทีนี้ พวกกรดอ่อนเบสอ่อนเนี่ย พอมันแตกตัวแล้วมันสามารถรวมกันแล้วกลับไปเป็นสารตั้งต้นได้ นะคะ จากที่มันเคยเป็นนี้ มันแตกตัวได้เท่านี้ มันก็สามารถรวมตัวกันแล้วกลับไปเป็นตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นการเขียนลูกศรของการแตกตัวของกรดกรดอ่อนเบสอ่อนเนี่ย มันจะเข้าสู่สภาวะสมดุลนะคะ เพราะตัวนี้สามารถรวมตัวกัน แล้วกลายเป็นตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นการเขียนสมการจึงต้องเป็นลูกศรสองทาง นะคะ ลูกศรสองทาง เดี๋ยวหา เพราะฉะนั้นการเขียนสมการการแตกตัวของ กรดเมื่อกี้ C H สาม C O O H นะคะ A Q ต้องเขียนลูกศรยังไงคะ เป็นไง รวมตัวกับน้ำได้เป็น C H สาม C O O ลบบวก H บวก ตัวนี้สามารถรวมกลับไปเป็นตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นลูกศรมันจึงสามารถหันกลับทางเดิมได้ด้วย เป็นลูกศรสองทางแบบนี้ใช่ไหมนะคะ ถ้าเป็นกรดอ่อนเบสอ่อนเนี่ย มันจะเป็นลูกศรสองทางนะคะ เพราะมันสามารถเข้าสู่สภาวะสมดุลได้ มันจึงมีค่าคงที่การแตกตัวของกรด ใช้สัญลักษณ์เป็น เค เอ นะคะ เรียกว่าค่าคงที่การแตกตัวของกรดนี่ค่าคงที่การแตกตัวของกรดนะคะ นี่กอไก่นะ อ่ะ ซึ่งเราสามารถหาค่าคงที่การแตกตัวของกรดเห็นไหมถ้าเป็นตัว A ตัว A เป็นกรดนะ ตัว A ย่อมาจาก acid นะคะ อ่ะ เค เอ หาได้จากความเข้มข้นของ H บวก คูณกับความเข้มข้นของ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ หารด้วย หารเศษส่วนแบบนี้คือหารนะคะ หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะคะ อ่ะ ใช้สูตรตัวนี้ ก็คือความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ เนี่ย เครื่องหมายแบบนี้คือเครื่องหมายความเข้มข้นนะคะ นี่ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น โอเคนะคะ อ่า ต่อไปมาดูตัวอย่างอ่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สารละลายกรดอ่อน เอช เอ เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตร แตกตัวเป็นไอออนได้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร ค่า เค เอ มีค่าเท่าใดนะคะ ขั้นแรกเขียนสมการการแตกตัวของกรดอ่อนก่อนนะก็เป็น เอช เอ เอ คิว นะคะ ย่อมาจาก aqueous แปลว่าสารที่ละลายในน้ำ บวกน้ำ เอช ทู โอ อ่า มีสัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์เป็น L คืออะไรคะ L liquid liquid ก็แปลว่าของเหลวนะคะ ไม่ใช่น้ำยาลบคำผิดนะ liquid อ่า ลูกศรกี่ทางคะ ลูกศรสองทาง เพราะเป็นกรดอ่อน แตกตัวได้ เนี่ย พอมันรวมตัวกับน้ำนะคะ มันจะแตกตัวมันจะไม่ใช่ H บวกนะ ถ้าเขียนน้ำไว้ข้างบนถึงจะเป็น H บวก แต่ถ้าเขียนน้ำในสมการแบบนี้ มันจะแตกตัวได้ เอช สาม โอ บวก หรือไฮโดรเนียมไอออนนะคะ เอ คิว บวก A ลบ เอ คิว เหมือนกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้น เวียนหัวไหม อ่าเริ่มต้น เข้มข้น เอช เอ ศูนย์จุดห้า โมล ศูนย์จุดห้า อ่าน้ำไม่มีความเข้มข้นนะคะ แตกตัวเป็นไอออนได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะความเข้มข้นของไอออนมีกี่ไอออนมีมีไอออนบวกกับไอออนลบเพราะฉะนั้นไอออนบวกกับไอออนลบมันจะมีความเข้มข้นเท่ากันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เริ่มต้น เริ่มต้นนะคะยังไม่แตกตัวนะเริ่มต้นนะเป็นศูนย์นะคะ อ่าแตกตัวได้ แตกตัวได้เท่าไหร่โจทย์ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง แตกตัวได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อ่ะณภาวะสมดุลณภาวะสมดุล เอามาทำยังไงกันเอา เริ่มต้นลบแตกตัวได้ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เหลือ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ มันแตกตัวได้ก็คือมันหักออก แต่พอ เกิดผลิตภัณฑ์ให้บวกนะคะศูนย์บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะอ่ะทีนี้แทนค่าเขียนสมการการแตกตัวนะ อ๋อเขียน เค เอ เค เอ ก็คือค่าการแตกตัวของกรด เค เอ เท่ากับ นะคะความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกคูณกับความเข้มข้นของ A ลบ นะคะหารด้วยความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือ เอช เอ นะคะ น้ำไม่ต้องเอามาใส่ในสมการนะ ไม่ใช้นะคะ แทนค่า เค เอ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร หารเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเอาณภาวะสมดุลมาแทนนะ ศูนย์จุดสี่ อ่ะคำนวณออกมาอย่างรวดเร็ว ครูคิดเร็วมากได้ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสองนะคะเพราะฉะนั้น ค่า เค เอ ของกรด เอช เอ เป็น สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ไม่มีหน่วยนะคะตอบเท่านี้เลยตอบเสร็จแล้วหนึ่งข้อ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่เป็นเบสบ้างนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง สารละลายกรด อันนี้เบสนะ ไม่ใช่กรด เบสนะคะ เบสอ่อน สารละลายเบสอ่อน บี โอ เอช เข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร แตกตัวเป็นไอออนได้ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ค่า เค บี นะคะ ไม่ใช่ เค นะ ค่า เค บี มีค่าเท่าไร เท่าใดนะคะ เค บี เค เอ เป็นกรด ถ้า เค บี มันจะเป็น เบส นะคะ B ก็ย่อมาจากเบส อ่ะ เขียนสมการก่อน บี โอ เอช นะคะ สมการจะเป็นสองทางเหมือนกัน บี โอ เอช แตกตัวได้ B บวก วงเล็บ เอ คิว บวกกับ โอ เอช ลบ นะคะ อ่ะ เริ่มต้น ทำเหมือนกันเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ เริ่มต้นเท่าไหร่คะ โจทย์ให้มา ศูนย์จุดสี่ อันนี้แตกตัวย่างย่าง เริ่มต้นอยู่ ต่อไป แตกตัวได้ แตกตัวได้เท่าไหร่ โจทย์ให้มา ศูนย์จุดสอง นะคะ เขียน ศูนย์จุดสอง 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 อ่ะ เอาค่าเริ่มต้นมาลบค่าที่แตกตัวได้ หักออก ส่วนผลิตภัณฑ์เป็นบวกนะคะ อ่ะ ณ ภาวะสมดุล ณ ภาวะสมดุล ศูนย์จุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสอง เหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ บวก ศูนย์จุดสอง ได้เป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะคะ ต่อไป ใช้สูตรคล้ายๆกันจาก เค เอ ก็เป็น เค บี เท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ก็คือ B บวกกับ โอ เอช ลบ ตัวนี้วงเล็บด้วย เอ คิว B บวก คูณกับความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ หารด้วยความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ก็คือ บี โอ เอช อ่ะ แทนค่า เค บี เท่ากับ อ่ะ B บวกได้เท่าไหร่คะ B บวกได้ ศูนย์จุดสอง โอ เอช ก็ได้ ศูนย์จุดสอง เอามาแทนตรงนี้ ก็เป็น ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง หารด้วย เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสอง อ่ะ อะไรที่เหมือนกันตัดออก ตัด ตัด เหลือเท่าไหร่ เหลือ ศูนย์จุดสอง ฉะนั้นค่า เค บี ของ บี โอ เอช เป็น ศูนย์จุดสอง เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็ได้ ก็จะได้เป็นค่า เค บี เท่ากับ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง นะคะ ไม่มีหน่วย อ่ะ ตอบแค่นี้ ทีนี้ทำไมต้องเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ จะมีออกข้อสอบด้วย สารที่มีค่า K มาก มันจะมีความเป็นกรดมาก เช่น สารที่มีค่า K B เท่ากับ ศูนย์ อ่า สองจุดห้า คูณสิบกำลังลบสอง สมมุตินะ สองจุดสี่ คูณสิบยกกำลัง ลบหนึ่ง สามจุดศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบแปดนะคะ ถ้าดูเลขยกกำลังแล้วเนี่ย ตัวไหนมีค่ามากที่สุด เลขยกกำลังที่มีค่าติดลบน้อยที่สุด มันจะมีค่า ค่ามากที่สุด นะคะ เพราะฉะนั้นสารที่มีค่า K จะเป็น เค เอ หรือ เค บี ก็แล้วแต่มันจะมี ค่ามากที่สุดเมื่อเลขยกกำลังติดลบน้อยที่สุด นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ทำแบบฝึกหัด